สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Garfield สองหนึ่งห้าศูนย์อีกเช่นเคย และวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป รีแอคชั่น นั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะ ก็คลิปที่จะมา React ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปของเพื่อนผมนะครับ อ่ามาเริ่มดูกันเลย ชื่อคลิปเออผ้าเช็ดตีนแม่งเล่นกูละ
กูรู้กูรู้ไอ้เหี้ย
อะไรวะวะ
กูไม่ได้ลงคลิปหลายสัปดาห์ใช่ไหมล่ะ ใช่ กูแค่ติดงานนิดหน่อยแล้วก็
มันไม่ได้ติดงานหรอกมันขี้เกียจ
ไปต่างจังหวัดมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะอ่าแล้วเสียงกูก็
มันขี้เกียจทำคลิปเออมันมีข้ออ้างไอ้คนเนี้ยอย่าไปเชื่อมัน
จะดูโง่ๆหน่อยนะเพราะว่า กูมาอัดตอนตีสาม
เพื่อนผมอะ
ไอ้สัส อัดตอนไหนไม่อัดอัดตีสาม
ไม่ก็อัดตีสามซะด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว
เพื่อนกูบอกให้ลงมอด เพราะมันจะเพิ่มความเร้าใจในการเอาชีวิตรอด
และเหมือนว่าเพื่อนเขาจะให้ลงมอดด้วยนะครับ
กูก็เพิ่มมาละ
เพิ่มความเร้าใจในการเอาชีวิตรอด
เห็นกดละฟานไหมไอ้เหี้ย
แหมสุดยอดจริง
นั่นแหละ กูลงมอดมาแล้วไงไอ้เหี้ย
ๆ เอใช่ลงมอดไปแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเราทดสอบจากอะไรที่มันโง่ๆหน่อยแล้วกัน ก็คือ
เอาทอดไปครับทำไม
เห็นไหมล่ะ มันใช้ได้แล้วไอ้เหี้ย
ครับ
หลังจากที่กูงงวิธีการลงมอดมาตั้งนาน ในที่สุดมันก็ใช้ได้
ลงมอดไม่เป็นเหรอ
สุดยอดไปเลย
ให้สอนไหม
อ่า แล้วกูจำได้ว่ารอบที่แล้วกูจะไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ ถมกำแพง ก็ไอ้เหี้ยกูไม่มีดิน กูลองมานั่งขุดดินอีกเหรอไอ้สัตว์เอ้ย โอเค กูขุดเสร็จละ ได้เวลาถมกำแพง
อืมครับ
เอ่อ เมืองจีนไอ้เหี้ย
พูดคำว่าไอ้เหี้ยอีกครั้งเลย
ก็ ถมไปเพราะ เดี๋ยวกูว่าโง่ตกระวายอีกเลยไอ้สัตว์ กูรู้ว่าสมองกูมันเหี้ยอยู่ ก็
ทุกคนครับ
ถมไปเถอะสัตว์อ่า
ใช้ให้มันตกลาวหาย
ในที่สุดมันก็เสร็จแล้วไงล่ะ
อืม กำแพงทำไมวะ
กำแพง เมืองจีนของกูเนี่ยทำไมยากอยู่นั้นด้วยวะ
ทำเพื่ออะไรวะ
อ่าช่างแม่งแล้วกัน
เออนั่นดิทำไมหญ้ามันปีนขึ้นอยู่ตรงกำแพง
กูเจอเมืองมาดู
กำแพงขึ้นหลา
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ลอยได้ตรงนั้นแล้วกัน น่าจะเป็นอะไรที่ ดีแน่ๆเลย โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมทางขึ้นเหมือนยากจังวะ
นั่นที่ลงมอดไว้ใช่ไหม
ทางขึ้น ทางขึ้นทางเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
แล้วทำไมมันไปเจเนเรตอยู่ด้านบนนั้นวะ
ขึ้นได้สักทีไอ้สัส
ลงทุนกับชีวิตมากนะครับ
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแคมป์ไฟวะ
ถึงกับแคมป์ไวกันเลยทีเดียว
แล้วก้อนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็อาจจะพูดผิดนิดๆหน่อยๆนะครับ
ก้อน ขุดแม่งได้ไหมเนี่ย
อืมมองข้ามไปไป
วัด
What
ไอ้เหี้ย
What เหมือนกัน
ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
โอ้ยสัตว์อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
มันขุดได้ไงวะ ชื่ออย่างยาวเลยไอเทม
ขุดอีกอันนึงดิ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
แล้วขึ้นมาทำไม
แล้วดูในกล่องสิ
เอ็ม
วัด ไอ้เหี้ยของเยอะจัดไอ้สัตว์
ใช่ของเยอะมาก
เออ กูว่าของมันเยอะไปเปล่าไอ้เหี้ย กูเปิดทุกกล่องแล้วกูรวยเลยไอ้เหี้ย
เยี่ยมมากครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันนี่มันแหล่งเหี้ยแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย กูรวยง่ายๆเลยนะไอ้สัตว์ อื้อ ลงมาแบบขั้นเทพ
ลงมาแบบ assassin What the
จะว่าไปมันจะมืดเลยนะวะ ก็
ครับ รู้แล้วจะมืดแต่จะซูมไปที่ต้นไม้เพื่อ
กูไม่นอนดีวะ คืนนี้เป็นคอนเทนต์
คืนนี้ไม่นอน เป็นคอนเทนต์ เยี่ยมโอ้โหบั๊กเต็มเลย
แล้วเหี้ยอะไรมันขึ้นเต็มหน้าจอกูเลยเนี่ย ดาร์กโกด
อยากจะทราบว่าลงมอดท่าไหนครับถึงได้บั๊กขนาดนี้
เหี้ย จะมีผีกันเหรอวะ นี่มึงเอาชุดมึงมานี่เฮ้ยเหี้ย creeper
เอา creeper อะไรเอาตาย
ไอ้สัตว์ของกูตก
ตายตาย
อ้าวไอ้เหี้ยเหี้ยโคมไฟกู
เยี่ยม
ออกมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเจอ
จบแล้ว
ฮีโร่บายแดกน้ำยาล่องหนไอ้สัตว์
ไม่น่ารอด
ไอ้เหี้ยมากันหลายตัวซะด้วยไอ้เหี้ย มานี่ไอ้เหี้ย โอ้ทำไมตัวนี้ตามมันสว่างไอ้เหี้ยแดกกาแฟไอ้สัตว์
เออ Minecraft มีกาแฟด้วยเหรอเพิ่งรู้
กูคิดติดเหี้ยอะไรเนี่ย เออกูจะได้นอนตัดจบผัดสักที
เฮ้ย นั่นมันผ้าเช็ดตีน
ตัวเหี้ยอะไรอีกวะนั่น กูจะไปตัดจบไอ้เหี้ย
โอ้จะตัดจบแล้วเหรอ
มึงเข้ามาขัดกูจังเลยเนี่ย มานี่มาสักภาพมา ได้เหี้ยอะไรเนี่ย
ผัดเช็ดตีนเลยเนี่ยโคตรกาก
น้ำลายเอเลี่ยนไอ้สัตว์
คือชื่อคลิปไม่ได้เขียนว่าผ้าเช็ดตีนด้วยนะ
เออแล้วกูปลอดภัยโอ้เหี้ยเจอไอรอนแมนไอ้สัตว์
เขียนว่าผ้าเช็คตีน
วิ่งเดี๋ยวสัตว์ อ้าวละได้เวลานอนแล้วตัดจบ part สักทีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดจบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ เอา
อ้าวพวกเหี้ยนี่
แล้วก็ตาย จะตัดจบก็ยังโดนอีกนะ <laughs> ก็นั่นแหละ จะจะถามว่า เล่นอะไรครับ และนี่ผ่านมา หนึ่งสัปดาห์แล้ว หนึ่งถึงสองสัปดาห์แล้ว ยังไม่ลงคลิปประจำสัปดาห์เลย ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ช่องกับลิงก์คลิปไว้ให้ด้านใต้คลิปนะ โอเค บาย ก็บางคนเขาอาจจะเห็น คนนี้เคยมา collab กับผมอยู่นะครับ ตอนเออไอคลิปขนมเปียกปูนนั่นแหละ เดี๋ยวแปะลิงก์คลิปไว้ใน ไว้ด้วย เออ ก็เข้าใจแหละว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปก็คือไม่ค่อยมีเวลา ว่างมาพร้อมกันเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยได้ collab กันก็ครั้งนั้นครั้งเดียว ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ collab กันอีกเมื่อไหร่นะครับ โอเค งั้นผมลาจริงๆแล้ว bye อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้นะครับ โอเค bye เจอกัน